ทุกคนเอ๋ยออมสินนะคะ หลังจากที่กลับมานะคะ จากไปปลูกผักสลัดแม่นบ่ค่ะ ด้วยเรื่องว่าเฮานะคะ กินข้าวน้อยแบะและดูเป็น <coughs> จะหุ่นดีมากไม่ใช่ค่ะ คือกินพวกไอ้พลังงานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ การขับถ่ายมันก็เลยค่อนข้างที่จะบ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้ก็เลยจัดนะคะ พวกประเภทมันเทศมันฝรั่งนะคะ เอามานึ่งกันแบบนี้ไปเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วมากินนะคะ ช่วงเช้านะคะ อยากจะบอกว่าปื๊ดๆเลยนะคะ ถ่ายคล่องมากนะคะ อันนี้ก็บ่ได้เว้าโม้เด้อค่ะ อันนี้คือความเป็นจริงเนาะ เพราะว่าเขากินข้าวน้อยลงเขากินผักเยอะก็จริง แต่ว่ากากใยอิหยังจั่งซี้นะที่จะมาช่วยในการขับถ่ายมันก็น้อย สิ่งที่จะ เพิ่มเข้าไปนะคะ ทุกคนค่ะก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตหรือพวกพลังงานนะคะเราต้องเติมเข้าไป ถ้าเรากินข้าวเยอะกว่านี้ก็คงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรากำลังควบคุมน้ำหนักเนาะ ทีนี้ออมสินก็เลยตัดสินใจนะคะ ก็เอาพวกมันนี่ล่ะค่ะเอามากิน หลังจากที่กินอิหยังเสร็จเรียบร้อยก็นอนเว้นไปนะคะ ตื่นขึ้นมาไปเฮ็ดงานจ้าทุกคนหลังเลิกงานมาก็มานี่เลยจ้า ไปทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศแบบคร่าวๆคร่าวๆกันนะจ๊ะ เป็นจั่งใดแหน่คะชมบรรยากาศในการเดินเบิ่งอ่าดอกเชอร์รี่บลอสซัมในช่วงที่มันกำลังจะร่วงโรยกันแล้วมันก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่ไปเดินมาเสร็จเนาะจ้ะเนาะก็มาตำส้มบักหุ่งกันแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายนะคะแซ่บจนลืมถ่ายคลิปวิดีโอจ้า มาเด้อมาเด้อมาหากินตำส้มกันจั่งใดคลิปนี้นะคะออมสินก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะพ้อกันใหม่นะบ๊ายบาย